สวัสดีครับ วันนี้สอนการพันมือนะครับ พันยังไงที่ถูกวิธีนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ คือผมชอบทำก้อแบบนี้ครับ มันจะเร็วกว่า ผมว่าบางคนมาเรียน ปล่อยยาวไม่ก้อมาแล้วกว่าจะเสร็จ มันก็เสียเวลาเราเปล่านะครับ เนี่ยหนึ่งมือไม่เหม็นสองนวมไม่เหม็นนวมไม่เน่าด้วยครับ ลองดูนะครับ ลองเอาไปทำดู ผมจะทำอย่างนี้เอานี้ใส่อย่างนี้นะครับหนึ่งสองสามสี่เอาสี่พอครับแล้วก็พับตรงนี้นะครับเนี่ยเอาใส่ขานี่ครับ จะเป็นอย่างนี้แล้วก็เอานิ้วโป้นี่เกี่ยวครับเนี่ยหนีบไว้อย่างนี้มันก็อยู่แล้วครับ แล้วก็มา ล็อก ขึ้นอย่างนี้เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ก่อนแล้วก็ขึ้นบนครับ บางคนพันให้นักเรียนสั้นแค่นี้ พันคืออะไรครับ อย่างนี้เพราะมันไม่ save ข้อมือหนึ่งมันต้อง save ข้อมือนักเรียนด้วยนะสำหรับผมนะผมมายาวอย่างนี้ครับ เนี่ยเพราะมันจะ save ข้อมือเวลาการต่อยครับ เพราะว่านักเรียนบางคนมาเขาไม่เป็นมวยเลยมันต้อง save ข้อมือเขาเวลาเขาต่อยไม่ถูกวิธีนะครับ ส่วนผมจะเป็นอย่างเนี้ยมาเนี่ยแล้วเข้านิ้วโป้นะครับเนี่ยบน แล้วก็ไปนิ้วก้อยเห็นไหมเริ่มเป็นสันแล้วปั๊บก็กลางท้ายมาเป็นอย่างนี้ครับ เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ทำให้นักเรียนมือไม่เจ็บครับ ส่วนผมมัดยาวอย่างนี้นะครับ ชอบแบบนี้ครับ เนี่ยแล้วก็มีที่ติดอย่างนี้ครับลองเอาไปทำดูนะครับ สวยด้วยใส่นวมไม่เหม็นแล้วมือไม่เน่าด้วย แล้วนวมก็ไม่เหม็นด้วย บางคนมา ไม่มีผ้าพันมือมีแต่นวมบางทีเราซ้อมมันเหื่อเราออกตามนี่ตามแขนตามอะไรครับแล้วมันก็ซึมเข้านวมแล้วทำให้นวมเสียเร็วด้วย ลองเอาไปทำดูครับ สวัสดีครับ